สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมยืนอยู่บนถนนพระรามสี่นะครับ ด้านหน้าที่เห็นก็เป็นการก่อสร้างโครงการ One Bangkok ก็จะเป็นเรียกว่า Mixed Use ขนาดใหญ่แล้วก็จะเป็นแลนด์มาร์ค ระดับโลกเลย รถนี่ก็จะวิ่งนะครับจาก แถวแถว คลองเตยนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นแยกวิทยุ คลิปนี้ผมจะพาชมรอบๆ การก่อสร้างของ One Bangkok ก็มีหลายๆอย่างนะครับ สำหรับ One Bangkok นะครับ เขาก็จะมีลิฟต์โดยสารแบบสองชั้นด้วยนะ ก็จะตั้งแบบแนวดิ่งนะครับมีบนล่าง ปกติลิฟต์โดยสารนี่ก็จะมีเป็นห้องเดียวนะครับแต่ห้องโดยสารที่รับคนเนี่ยของ One Bangkok เนี่ย เขาจะมี ด้านบนแล้วก็ด้านล่างทำให้ จุคนได้มากขึ้นนะครับเป็นลิฟต์แบบสองชั้น ก็จะมีอยู่ที่ One Bangkok นะครับเป็นครั้งแรกในประเทศไทย Mixed Use แสนสองหมื่นล้านนะครับ One Bangkok ก็จะเปิดเฟสแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก One Bangkok ถือเป็นโครงการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชยกรรมแบบผสม บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่ ไร่ ริมถนนพระรามที่สี่ และก็ถนนวิทยุ ก็จะอยู่ตรงหัวมุมแยกวิทยุ ซึ่ง เมื่อก่อนนะครับก็เป็นที่ตั้งของโรงเรียนเตรียมทหารและก็สวนลุมไนท์บาซ่า และก็ยังเป็นพื้นที่ในกรรมสิทธิ์ของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ บริหารงานโดยบริษัทเกษมทรัพย์วัฒนจำกัดในเครือ ที ซี ซี และบริษัท เฟเซอร์ พร็อพเพอร์ตี้ โฮลดิ้ง ประเทศไทยจำกัด ใช้เงินลงทุน หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท เคยเป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ใช้จำนวนเงินลงทุนที่สูงที่สุดในวงการอสังหาริมทรัพย์ไทย ก่อนจะถูกทำลายสถิติลงโดยโครงการ The Forestier เริ่มลงเสาเข็มเมื่อเดือนมิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็มีกำหนดเปิดให้บริการ ใน จะเป็นเฟสๆนะครับโดยในเฟสแรกเนี่ยก็จะเปิดในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็กำหนดที่จะเปิดทั้งหมดเลยเสร็จสมบูรณ์ทั้งโครงการก็ ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ในส่วนการจัดสรรพื้นที่ วันแบงคอกประกอบไปด้วยสี่โซน ก็จะมีบริเวณลานสันทนาการกลางแจ้งใจกลางโครงการพื้นที่ค้าปลีกบริเวณส่วนล่างของอาคาร โดยออฟฟิศกับส่วนที่อยู่อาศัย จะอยู่ส่วนบนของตึก สำหรับส่วนอาคารสำนักงานห้าอาคารพื้นที่รวมกันก็ ห้าแสน ตารางเมตร ส่วนพื้นที่โรงแรมมีทั้งหมดห้าแห่ง โดยหนึ่งในนั้นก็คือโรงแรมเดอะริชคาร์ตัน จำนวนสองร้อยห้าสิบเก้าห้องนอกจากนี้ยังมีพื้นที่สีเขียวจำนวนห้าสิบไร่อีกด้วย ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นถนนวิทยุนะครับ ด้านขวามือก็เป็นแยกวิทยุ ถ้าตรงไปอีกก็จะเป็นถนนสาทร วันแบงคอกนะครับก็จะประกอบไปด้วยพื้นที่สำคัญดังนี้ ก็จะมีนะครับหนึ่งอาคารโรงแรมจำนวนสองอาคาร สองอาคารสำนักงานจำนวนสามอาคาร แล้วก็สามอาคารห้องชุดเพื่อการพักอาศัยจำนวนสองอาคาร แล้วก็สี่อาคารสำนักงานและโรงแรมจำนวนสองอาคาร โดยหนึ่งในนั้นก็คือตึก Signature Tower ซึ่งจะเป็นอาคารที่สูงที่สุดในประเทศไทยที่ความสูง สี่ร้อยสามสิบเจ็ดจุดศูนย์สาม เมตร ห้า อาคารห้องชุดเพื่อการพักอาศัยและโรงแรมริชคาร์ตันจำนวนหนึ่งอาคาร หก อาคารหอประชุมโรงมหรสพและพาณิชยกรรมจำนวนหนึ่งอาคาร โดยทั้งหมดนะครับทุกอาคารเนี่ยก็จะเชื่อมต่อด้วยฐานเดียวกัน นอกจากนี้ยังจะสร้างพื้นที่บางส่วนเป็นสวนสาธารณะและยังมีทางเดินใต้ดิน ทางเดินใต้ดินนี่ก็จะเชื่อมโครงการเข้ากับรถไฟฟ้ามหานครนะครับสายเฉลิมราชมงคล ตรงสถานีลุมพินี นอกจากนั้นก็ยังมีทาง เชื่อม ไปยังทางพิเศษด่วนเฉลิมมหานครอีกด้วย นำมาฝากกันนะครับ One Bangkok ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและก็สมัครเข้ามาไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าในใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ